ครับผม สัปดาห์นี้ต้องยอมรับปั่นป่วนมากนะฮะผมไม่แน่ใจว่าในมุมคิดของอาจารย์ตอนนี้อาจารย์จะให้ guideline ของตลาดแบบไหนอย่างไรครับ
คือตอนนี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามีเรื่องของ panic หลายอย่าง ผมคิดว่าบริบททั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงรอบปีที่ผ่านมานะสังเกตว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจไม่ว่าเป็นเรื่องของ non farm payroll นะครับหรือทาง unemployment rate เนี่ยก็บ่งบอกว่าเศรษฐกิจเริ่มมีการชะลอตัว ซึ่งก่อให้เกิดความคิดที่ว่า ประธานเฟดนี้ที่เคยบอกว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเป็น 0.5 เนี่ยกลับลงมาที่ 0.25 นะฮะแล้วประกอบด้วยเรื่องของผลลัพธ์จากการขึ้นดอกเบี้ยที่ทำให้แบงก์ในทางอเมริกาและฝั่งยุโรปนี่มีผลลัพธ์ในเชิง ทางลบนะเรื่องของอย่าง Silicon Valley Bank เนี่ยก็คือ bankruptcy ไปนะฮะตอนนี้ action ของตลาดเนี่ยมันก็ส่งผลจากบริบทต่างๆเหล่านี้นะผมคิดว่า สำคัญเลยเราจับตาดูเมื่อ 2-3 วันก่อนเรื่องของ SET Index บ้านเราที่ลงมาผมคิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็น panic เกินกว่าความเป็นจริงไปอาจจะเป็นเพราะว่าในหุ้นของ SET 50 ของเราอาจจะมีแบงค์ที่เป็นสัดส่วนเยอะเกิดการเทขายลงมาในช่วงของประกาศข่าวตรงนั้นนะฮะแต่ขณะเดียวกันดาวโจนส์เนี่ยยังอยู่ใน โซนที่เป็น support ที่เราเคยวางไว้ก่อนหน้านั้นนะฮะตอนนี้ผมคิดว่าเราอาจจะในช่วงของยุคของในช่วง period ของการเป็น technical rebound กลับขึ้นไปนะฮะแล้วก็คงไม่ rebound กลับขึ้นไปเป็นเชิงบวกมากนักแต่ว่าเราคงน่าจะรอวันที่ 23 ที่จะเป็นการเรื่องของประกาศขึ้นดอกเบี้ยอีกทีหนึ่งของเฟดนะครับ นะฮะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวดูชาร์ตกันเลยครับคุณผู้ชมครับจะได้
ครับอันนี้เราต้องมองเลยว่า ราคาลงมาจุดที่เป็น support แล้วมีการ rebound อยากเห็นได้ชัดที่บอกว่าลบ50แล้วอยู่ดีก็อีกวัน flip กลับขึ้นมาบวก40กว่านะแล้วก็ขึ้นลงอยู่2วันเนี่ย เราคงอยู่ในโซนตรงนี้แล้วคงคิดว่าวันที่23เนี่ยเราคงจะเห็นเรื่องของการชัดเจนที่แน่นอนแต่ว่าพูดตรงๆแล้วถึงว่ากราฟของบ้านเรานี่ค่อนข้างจะเสียทรงละ นะฮะจากเรื่องของมุมมองทางเทคนิคอันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของแนวรับแนวต้านในที่เรามองต่อไปว่าจากทรงตรงนี้อะไรจะเป็นโซนที่ปลอดภัยโซนที่ไม่ปลอดภัยหรือสำคัญที่จะถ้าขึ้นไปแล้วเราจะขายที่ตรงไหนมากกว่านะครับ รับ2 Treasury Bond ที่เราเคยพูดถึงตัวเลข4นะฮะปรากฏว่าเลยขึ้นไปถึง 4.106 แล้วเราก็พูดว่าเหมือนกับว่าจะมีการ take profit บางอย่างนะในเรื่องของบอนด์ตรงนี้นะฮะ โมเมนตัมของสัปดาห์ที่ผ่านมาบ่งบอกเลยว่ามันลงมาค่อนข้างลึกเราคงมีเป้าหมายที่เราเคยพูดถึงตัวเลข3ที่เคยพูดก่อนหน้านั้น แล้วผมให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นมา 2.4 ก็หมายความว่าถ้าเฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยแล้วมองว่าเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวในเรื่องของหลาย sector ต่างๆไม่ว่าเรื่องของการจ้างงานเรื่องของอัตรา Payroll ที่ลดถอยลงนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นสอดคล้องเนี่ยกราฟของบริบทของ price action เนี่ยของ bond yield เนี่ยมันบ่งบอกแล้วมีโอกาสที่เราจะ flip กลับไปแล้วลงไปที่3ก็ได้ แต่นี้ต้องดูconfirm อีกที เพราะว่าตรงที่ว่าจากตรงนี้จนถึงวันที่ 23 เราอาจจะอยู่ข้างๆตรงนี้แหละ นะแต่ว่ามันชี้แล้วว่ามันอาจจะลงไปถึงเป้าหมาย 3 ที่เราเคยมองก่อนหน้านั้นอีกที เพราะว่าการเบรกลบ4ขึ้นไปตรงนี้มันเบรกแล้วมันไม่ผ่านนะครับ นะ dollar index เนี่ยก็ใกล้เคียงกับตัวของ Treasury Bond 10 ปีเลยคือ 105 กับ 104 ตรงนั้นเนี่ยที่ของ Treasury Bond เนี่ยมันลักษณะทรงแบบเดียวกัน ก็เราเคยมีตัวเลขก่อนหน้านั้นที่ 98 99 ผมคิดว่าแน่นอนวันที่ 23 เนี่ยก็จะบ่งบอกว่า direction ที่มันทิ้งตัวก่อนมาหน้านั้น แล้วก็พยายาม test ประมาณ 105 ที่เราบอกเป็นแนวต้านที่สำคัญเนี่ยมันยังไม่ผ่าน นะฮะถ้าบอกไปทิศทางที่บอกว่าอาจจะมีการชะลอโดยมีผลจากเรื่องของภาวะทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวจากการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็พูดไปถึงลักษณะว่าอาจจะมีการหยุดการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมของราคาของ dollar index อาจจะชี้ลงไปที่ 98 99 ตัวเลขที่เราคงรออยู่และยังไม่ถึง นะครับ
ของทองครับ ทองนี่ก็ถือว่าสวิงเลยช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์นี้
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงผมคิดว่าตอนแรกผมมองว่าตัวเลขมัน price action ที่ลงมา test ประมาณ 1791 1811 เนี่ยเป็น action ที่ไม่ดีปรากฏว่าหลังจากเราพูดจบคืนนั้นมีประกาศ non-farm payroll ออกมาในเชิงที่เป็นเศรษฐกิจถดถอย มุมมองต่อไปก็คือว่าดอลลาร์จะไม่ขึ้นแล้ว action ของทองเนี่ยพุ่งตัวอย่างรวดเร็วเลย เรามีตัวเลขที่ 1860 ทะลุผ่านอย่างรวดง่ายดาย แล้วก็ไปชน 1900 แถมยังทะลุผ่านอีกนะฮะก็แสดงว่ามุมมองตรงนี้ได้absorb เรื่องของการไม่ขึ้นดอกเบี้ย หรือว่าขึ้นดอกเบี้ยเท่าที่น้อยลง หรือว่า 0.25 นะทำให้ดอลลาร์เนี่ยกด อยู่ในโซนที่กดดันลงไปทางข้างล่าง ผมคิดว่าตัวเลข 2002 ที่เราเคยมองก่อนหน้านั้น ที่บอกว่าถ้าทะลุ 1791 1811 ไป 2002 เราจะลบยังไม่ถูกลบ เพราะว่ามันยังไม่ทะลุ ตัวเลข 2002 เนี่ยคือเป็นเป้าหมายถัดไปที่เราจะเห็นได้นะแล้วก็มีโอกาสที่จะ achieve ตรงนั้นนะถ้าบริบทของวันที่ 23 เนี่ยสอดคล้องกับเรื่องของที่เราคาดการไว้ ผมคิดว่าตัวเลข 2002 เนี่ยคงได้เห็น ในเชิงตรงนั้น แล้วก็ถ้าจะผ่านถามว่าเกินก่อนหน้านั้นไหมเนี่ยเรามี 10 channel ที่ R32147 เนี่ย เป็นไปได้ เพราะว่ามันเป็น 10 channel อย่าลืมว่าเรามี 2 2070 กับ 75 ที่เป็น high เดิม 2 ครั้งก่อนหน้านั้น มันคง test อยู่พักหนึ่ง แต่ว่าใกล้ใกล้เคียงตรงนี้เราให้มองตัวเลข 2002 2000 กับ 2 ไว้ก่อน ว่าคงคิดว่าคงไม่ผ่านในทีเดียว น่าจะมีการ take ลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
นะ
ไปต่อกันที่บิตคอยเลยฮะบิตคอยเลยฮะ
บิตคอยก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์จาก price action ที่บอกว่าไม่ดี คล้ายๆกับทองเลยลงมาที่ S2 ของเรา แล้วผมคิดมองตอนนั้นผมยังมองว่ามันอาจจะลงมา 17,600 นะฮะปรากฏว่า เป็นการ hammer ของราคาทะลุกลับขึ้นมา ก็แสดงว่าจะวิ่งเข้าไปโซนที่ประมาณ R1 ที่เราเคยมองกันก่อนหน้านั้นประมาณ 28,000 ถึง 30,600 ตรงเนี้ยคงไม่ผ่านทีเดียว ผมคิดว่าน่าจะออกข้างๆตรงนี้แล้วคงไป test แล้วคงถูกทิ้งขายลงมาในโซนที่เป็น distribution อีกรอบนึงที่ไม่ผ่านตรงนั้นเพราะว่าตรง 28,000 ถึง 30,600 เนี่ยเป็น low เดิมที่เคยติดอยู่ประมาณเกือบครึ่งปี
อืม
คนที่ติดอยู่ตรงนั้นจะต้องขายให้คนที่ซื้อขึ้นไป ผมคิดว่าคงไม่ผ่านทีเดียว
ครับ
คงไม่สามารถ test และทะลุผ่าน ยกเว้นจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหนักๆ อยู่ดีประกาศเฟดประกาศลดดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่าโอกาสน่าจะเป็นไปได้ แต่ว่าคงจะน้อยลงผมคิดว่าเราน่าจะไปเป็นการสู้ระหว่างจิตวิทยาของคนที่ติดหุ้นติดคริปโตก่อนหน้านั้นบิตคอยน์ที่จะขายลงมาให้กับคนที่ซื้อนะครับ
ครับผม
โจนนะครับในรูป 6.2 เป็นรูปสัปดาห์ที่แล้วที่เราบอกว่าหลังจากขึ้นไป test ที่ประมาณ 33,600 ที่เป็นแนวต้าน แล้วก็เป็นการทิ้งขายลงมาในรายสัปดาห์ลงมาที่ประมาณ 32,000 32,400 เนี่ยแล้วน่าจะออกข้างๆ ผมคิดว่าถ้าเราอัปเดตตรงนี้เราจะเห็นภาพ 6.3 ว่ามันอยู่ในโซนตรงนี้อยู่ นะครับในกราฟตรงนี้ที่ใน
6.3 นะครับ
2-3 วันที่ผ่านมาที่เทรดตรงนี้แล้วก็
ครับ
ลองดูกราฟ 6.3 ได้เลยครับตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันจุ่มลงมาทะลุหน่อยแล้วเราบอกเลยว่าถ้าตรงนั้นห้ามทะลุลงมานะทะลุลงมาแล้ว
เชิญครับ
โดยเฉพาะอย่างนี้ถ้าลงไปถึงประมาณ S2 ที่ 30,500 กับ 31,000 เนี่ยกรอบ 10 channel ที่เคยเบรกขึ้นไปมันจะถูกทำลาย แล้วเราจะฝังกลับไปในโซนที่อาจจะไป test low เดิมครั้นี้เราพูดถึงนี้แต่ว่าตอนนี้ยังมุมมองว่ายังไม่เกิดขึ้น แล้วก็ action ของราคาของเมื่อคืนประกอบเรื่องของตลาด NASDAQ ถ้าเราไปดูนะครับว่ามีการ rebound ที่ดีหุ้น Big Tech หลายตัวเนี่ยมีการ rebound การ rebound นี่ไม่ใช่ว่า performance ของบริษัทเขาดีขึ้นเกิดจากการขึ้น ลดคนงานอย่าง Google นี่มีการขึ้นอะไรครับ จะขึ้นกับYouTube TV ขึ้นราคา
ครับ
เพื่อจะให้งบดุลงบของบริษัทดีขึ้น ผมคิดว่าตัวเนี้ย Big Tech เนี่ยจะมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป test อย่างน้อยขึ้นไกลไปใกล้ๆอีกได้พอสมควรเลย ฉะนั้นเป็นตัวมุมมองในเชิง positive ฉะนั้นเป็นที่มาที่ว่า Set Index ก็มีโอกาสที่ rebound ทางเทคนิคนะครับ แต่ว่าดูจาก Set Index ในกราฟที่ 7.1 เนี่ยเราจะเห็นว่าทรงเนี่ยของมันเสีย แต่ว่าเป็น 1571 ลงมาแล้วน่าจะมีการ rebound ปรากฏวันที่มีการข่าวเรื่องของ Silicon Valley Bank ที่ประกาศ ล้มละลายเนี่ยมีการทิ้งลงมา 1571 ทะลุเลยนะฮะ คือ support อยู่ประมาณช่วงประมาณสัก10 นาที แล้วก็ทะลุลงมาเนี่ยบ่งบอกเลยกราฟเสีย ทิ้งลงมาเลย
ครับผมกราฟเสียนะ
กราฟเสียเลยลงมา test ประมาณ low เดิม ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า เรามีการ ย้อนกลับขึ้นไป 1571 2 วัน วันต่อไปที่หลังจากลง 50 จุด ก็ลงมา test ขึ้นกลับไป test 1571 แล้ววันนี้อีกวันหนึ่ง1573 แสดงบอกว่ามันกลับขึ้นไปจุดที่เป็น resistance ที่เกิดนั้นเราเคยคิดว่ามันเป็น support เราคงเทรดในโซนตรงนี้ แล้วคงออกไปข้างๆ ถ้ามีการ rebound ดีจริงๆในดาวโจนส์ในช่วงของวันนี้หรือต้นสัปดาห์หน้าผมคิดว่าเราอาจจะขึ้นไป 1630 ได้อีกทีหนึ่งแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังว่ากราฟมันเสียแล้ว แล้วก็ถ้าทะลุ low นะครับ เรามีตัวเลขอยู่ข้างล่าง ที่ 1495ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันจะทะลุ
ครับ
low เดิมหน่อยหนึ่งแล้วเป็นตัวเลข support ที่สำคัญมาก นะครับ นะต้องระมัดระวัง
เดี๋ยวผมขอสรุปนะเพราะว่าเมื่อกี้คำพูดมันค้างๆกันไปนะฮะ จุดสำคัญนั่นก็คือว่า เทรดตอนนี้เนี่ยกรอบข้างบนเนี่ยก็คือ1570ส่วนข้างล่างเนี่ยคือ1517ถ้าหลุด1517นั่นหมายความว่าก็จะเห็น1495หรือถ้าโชคร้ายก็จะเห็น1432ถึง1455ถูกไหมอาจารย์
คือด้วยทรงของการ test ไปครั้งที่แล้วเนี่ยลงไปอีกรอบหนึ่งคือมันมีการ test ประมาณ1520ใช่ไหมวันที่ลง50จุดผมคิดว่า1517ไม่ใช่ support แล้วครับ คือตรงเนี้ยมันใกล้กับ low ใกล้ๆ1520วันที่ลง50จุดตรงนั้นน่ะต้องระมัดระวังเราคนคิดว่าเป็น
ไม่ใช่
low เดิมเป็น support แต่ว่ามันมีโอกาสที่ทะลุเปอร์เซ็นต์ที่จะสูงเพราะการไป test รอบนี้stop loss ของคนจะอยู่1520กับ1517มันจะถูกเทขายลงมาให้ลงมา1495 support ที่สำคัญคืออยู่ที่1495ไม่ใช่ low เดิม
ครับ
นะต้องระมัดระวังนะครับตรงนี้
ไอ้ตอน เข้าใจละตอนนี้เราต้องทำยังไงดีฮะสำหรับในมุมคิดของตลาดหุ้น
คือจังหวะ rebound technical rebound ตรงนี้เรามีโอกาสฉะนั้นถ้าคนที่ก่อนหน้านั้นไม่ได้ stop loss นะครับคือมีการย้อนกลับขึ้นมาใน1630เนี่ยถ้าเป็นไปได้คือหมายว่าเรามีการ rebound ต่อในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยตรงนั้นเป็นจุดที่สมควรจะต้องออกเพราะทรงมันเสียจริงๆนะฮะ ยกเว้นเฟดจะมีประกาศอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากๆเป็นเชิง positive ผมก็ยังมองไม่เห็นว่าอาจจะเป็นการเป็นเชิงแค่ technical rebound แต่ว่าถ้าออกนิ่งๆอยู่ตรงนี้ถึงวันที่23แล้วยังไม่มีอะไรแล้วประกาศออกมาในเชิงที่ออกไปเชิง negative เนี่ยการหลุดตรงนี้สำคัญ เราต้องหาจุด support ให้ดีให้ได้นะแล้วก็มีตัวเลข1495ที่เป็น key สำคัญนะระหว่างทางเนี่ยเป็นการเทรดเข้าออกจังหวะสั้นๆเท่านั้นที่ในช่วงที่วัน2วันที่บวกลบวันวันหนึ่ง10จุด20จุดตรงเนี้ยผมคิดว่าเป็นการเทรดเป็นเชิงระยะสั้นมากๆนะครับ
ครับผมครับผมเอาละครับผมว่าคุณผู้ชมได้เห็นภาพแล้วครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์มนชัยครับ
นะ ครับผมครับ